วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมไอ้เกมนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วว่าเกมนี้มันชื่อเกมอะไรนะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคลิป อี พี ที่หนึ่ง ตอนนี้วันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วกันครับ ซึ่งถ้าเกิดใครถามว่าแต่ก่อนทำไมตอนแรกๆเงินมันเยอะ ตอนนี้ผมไปซื้อปืนในนี่เลยครับ และอัพเป็นเลเวลสองเลยนะ ซึ่งผมก็จะผมก็จะต่อไปอีกหลาย อี พี เลยไอ้เกมเนี่ย น่าจะสนุก โอเค นี่คือ โอเค แต่เราก็เกิดมาในด่านที่เมื่อกี้กูดด่านเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว โอเค อุ้ย ตึ๊อ้อโอ้ ไอ้นี่เก่งไง แต่มันก็ไม่เท่ากับตายซะ โง่ ฮ่าฮ่า โอเค เออ โอ้โห ผมเกลียดจริงๆเลย ไอ้ที่มันไปโฆษณาเนี่ย อือ เฮ้ย เออ โอ้ โอ้ อี ไอ้โง่ แกเนี่ยมันอ่อนจริงๆ เจอ ฝีมือนายไม่เท่าฉันหรอก ฉันบอกแล้ว ฉันเกลียดจีโอ เอ้ยเอ้ย พี่เล่นปืนเลยพี่ ผมเล่นด้วย อ้าว โอ้ พี่ พี่ พี่ใจเย็นพี่ เล่นปืนเลยเหรอ เป็นไงพี่การ ไอ้พวกพิการเอ้ย กระจอกจริง อู้ คนพิการ ขอโทษพี่ โอ้ คุณทำร้ายผม ไม่เกี่ยว <laughs> คุณพิการครับ เดี๋ยวผมช่วยพาไป เดี๋ยวผมช่วยพาไปส่งนะครับ <laughs> เยี่ยมจริงเลย ทำร้ายคนพิการเนี่ย เยี่ยมเลย ทำร้ายคนพิการนี่มันสนุกจริงอ่ะ โอเค แล้วก็ออกเลยดีกว่า เพราะตอนนี้มันรู้สึกมันไม่มีอะไรทำแล้ว และเปิดมาเรื่อยๆกูเหลือแค่นั้นเองอ่ะ อืม อืม โอ้ เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร ทำไมต้องมาดักเกิดกันด้วย หยุดเลย หยุดเลย ไฟเอ็ม เอาปืนฟาดหน้าไฟเอ็ม โอเค แค่นั้นแหละ เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย ตรงนี้มีลูกตุ้มด้วย เฮ้ย ยิง โอเค โอ้ ไอ้นี่ เจอเหล็กซะ หยุดเลย ผมมีปืนนะ คุณจะทำร้ายคนมีปืนได้ไง คนมีปืนคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดจำไว้ นี่ก็คือกูไง แบล็กสเตโอ จะพูดเลยแบล็กสติ๊ก แต่ไอ้นี่ดักเกิด งั้นตายไปซะ โอ้ มึงมีท่อทำไมมึงตีไกลกับกูวะ เอ้ย ไอ้พวกนี่นี่ โอ้ เจอคนพิการอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปส่ง เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่ไป โอ้ โอเค มึงกู โอเค มัน มีเพื่อนมันมาช่วยแฮะ เดี๋ยวกูก็พาไปส่ง พาไปส่งครับพี่ บริการฟรี เดี๋ยวผมบริการฟรีพี่ บริการฟรี
อาร์ ไอ พี ให้แก่ไอ้ขี้ก้างน้ำเงิน
<laughs> บริการฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย โอเค โอ้ยกูจะกระโดดเตะซะหน่อย ลืมเลยไอ้พวกตัวที่มันไม่ใช่พวกขี้ก้าง แต่เป็นตัวขี้ก้างแบบมีความหนาๆหน่อยแบบไอ้พวกเนี้ย มันชอบกระโดดเตะ ไม่รู้เป็นไรทำไมชอบกระโดดเตะจังวะ อู้เห็นเลย ชัดเจน ชัดเจนว่าเองจะทำอะไรกู อืม มีปืนและเจ๋งเหรอ ใครแม่งวางกับดักมาตรงนี้วะ เฮ้ยเห็น เห็นเห็นนะเว้ย โอ้ยเอ้ย ตัวเหี้ยน่ะ เอ้ย ตัวอะไรอะหยุดหยุดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาหากูอย่าอย่าโอ้ โอ้ย ไม่ตายด้วย อึดอึด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ก็จะตาย เฮ้ย เฮ้ย สมัยนี้มันมีหุ่นยนต์แล้วเหรอ มันแม่งมีหุ่นยนต์แล้ว กูจำไม่ได้ในเกมนะตอนกูเล่นเนี่ย ตอนกูเล่นตอนเด็กๆอะ จำไม่ได้นะเพราะมันมีหุ่นยนต์ด้วย เออ แต่ก็ไม่น่าไปได้แล้วตอน เพราะมันก็มีที่ซื้อหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆอยู่ โอเค ก็ไม่แปลกใจแล้ว อืม แหลกเลย เครื่องกูไม่น่าแหลกได้กับเกมนี้นะ มันก็ไม่น่าไปไม่ได้ซ้ำ ไม่มีอะไร โฆษณา อืม อืม นี่แหละโชว์เทพเนี่ย มีเวลาแค่สิบเอ็ดนาทีแล้ว แป๊บ โอเค เฮ้ย ยังไม่ช่วยดีกว่า ผมคิดว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า แล้วอย่าเพิ่งช่วยตอนนี้เลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันอาจจะตายได้ เพราะไอ้พวกนี้มัน ดูจากสภาพแล้วมันถืออาวุธครบมือเลย เจอท่อแป๊บกูหน่อยคิดว่า มือเองอ่ะมันต่างกันเกินไป กูเนี่ยแบ็กสติ๊ก แค่เป็นแค่สีดำก็น่าจะรู้ว่าสีดำทมิฬนะ สีดำทมิฬก็สามารถชนะทุกคนได้แหละ กูไม่รู้ทำไมว่าทำไมแค่สีดำไม่เฉยทำไมมันโคตรเก่งเลย โอเค ขึ้นมาเลยคุณผู้บริสุทธิ์ ผมจะเรียกมันผู้บริสุทธิ์ทุกคลิปเนี่ยแหละครับ ไอตัวสีฟ้านะ เพราะขี้เกียจตั้งชื่อมันนะ โอเค เอ้ย มีคนจะมาทำร้ายคุณ เดี๋ยวผมช่วย นั่นแหละ ไป ผมขอแวะที่นี่ก่อนนะ หวังว่าจะไม่มีไอ้พวกอาชญา ไอ้พวกอาชญากรตัวสี ผมจะเรียกมันว่าอะไรดี ผมไม่ควรเรียกมันอาชญากรหรอก ผมจะเรียกว่าคนบ้าแล้วกัน ไอ้พวกคนบ้าพร้อมกระทืบคุณหลากหลายสีนะอยู่ข้างหน้า เอาตัวรอดเองแล้วกันนะ โอ้โอ้ ตายไปนะ โอเคตายร่างกายสลายไปขนาดนั้นไม่ตายก็แปลกแหละ โอ้ย ช่วยกูดิช่วยกูด้วย ต้องสูสีหน่อยต้องใช้อาวุธประเภทเดียวกันดิ ฝีมือมันต่างกันเกินไปพวก ไม่ทำลายตู้เลยคราวนี้ เดี๋ยวเวลามันหมดก่อน มามา เดี๋ยวปกป้องไอ้ไม่มึงเชื่อถือปืนเดียวกูถือปืนที่กูมีแล้วแล้วมันจะสู้ได้ปืนเนี่ย แค่ฉันขอแค่ปืนพกก็สามารถจัดการตัวเองได้แล้ว ฉันขอแค่มีโอ้มันจะยิงกู อืมแต่ยิงไม่โดนหรอกกูหลบแบบ The Matrix โอ้สมองสมองหมุนสมองหมุน อืมเอ้ยโดนระเบิดไปขนาดนั้นไม่ตายได้ไงวะ คือจริงๆเลยโอ้เรียบร้อย ฉันเห็น ยศยศ โอเค ผมละเกียดผมละกลัวจริงๆเลยไอ้พวก ผมกลัวมากเลยนะไอ้เอาตรงๆนะไอ้ตัวเมื่อกี้ โคตรน่ากลัวเลย อืมเข่า ผมกลัวจริงนะไอ้ตัวที่หุ่นยนต์เมื่อกี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราสามารถใช้หมัดเปล่าสู้มันได้ป่ะ ก็เลยใช้ปืนเนี่ยแหละเลือดตอนนี้กูลดเลือดไปครึ่งนึงแล้ว แต่ใครสนนะ โอ้อุตส่าห์จะเล่นทำร้ายคนพิการซะหน่อยเผลอตายเผลอยิงสองนัดซะงั้น โอ้ปืนหมด แต่กูมีปืนนี้อยู่ เสียใจด้วยพวก ไปนู่นไป เฮ้ยไปนู่นดีกว่า เรียบเออดีเรียบร้อย <laughs> สนุกแล้วตอนเนี้ย เอ้ยกระโดดไม่ขึ้น ขวางทางให้กูกระโดดไปมาริโอได้ไหมวะเนี่ย โอเคตอนนี้ถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมโฆษณามันไม่ ทำไมมันถึงไม่มีโฆษณาขึ้นผมปิดเน็ตอยู่ จะไปดีง่าย มีหลายโหมดเลยนะซอมบี้ defense jump โอเค นี่แหละ อัพห้าพันเพื่อเพิ่มพลัง เรียบอัพไปเลเวลสี่เลือดเพิ่มขึ้นเดิมพลังโจมตีก็สูงขึ้น อืม อย่างเดียว ยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อย หนึ่งร้อย เก็บซื้ออะไรดีนะ หนึ่งหมื่น เพื่อซื้อ โคมแฝก แต่เกิดมีเสียงอะไรเข้ามาในคลิปผมก็ขอโทษด้วยกันนะ โอเคหลบ อืม โอ้ รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันแข็งแกร่งก็เดินจริงนะ เอาตรงๆนะ เลือดกู แค่เปิดมาเลือดกูยุบอย่างไวเลย โอเคต้องขอโทษด้วยเลยกันนะ เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมหายไปชั่วครู่แป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาเล่นต่อเดี๋ยว เมื่อกี้ตายปะวะ โอ้ยตาย โอ้ เปิดมามึงจะท่อไล่ฟาดกูเลย อืม ไม่ได้แดกหรอกไอ้โง่ อืม อืม เอ้ย ตายจะดี ตายเด้อ โอเค เจพ็อก โอ้ ไม่มีอะไรเลย เอ้ย โอ้ แม่งเลยของหนัก ต้องเลยของหนักตามด้วย โอ้ ตายซะ โอ้โห อืม แค่นี้ก็มีคนพิการสองคนแล้ว โอ้ ทำร้ายกู ไปนู่นดีกว่า ไปนู่นดิ อืม ตาย สนุกจริง ต้องใช้อาวุธเดียวกัน อืม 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 กูเหนือกว่า แต่รู้สึกว่าใช้เปลืองมากเลยตอนนี้ โอ้โห อันนี้เลยของหนัก เอ้ย เอ้ย อะไรใช้อะไรจะยิงกูขนาดนั้นวะน่ะ เลือดกูลดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้เล่น ปืนกระสุนมากเลยตอนนี้ อืม อืม โอ้ อืม สมองไหล โอ้โห ไอ้พวกนี้มันเริ่มมีปืนแล้วนะ พอ โอ้โห เมื่อกี้แม่งถือปืนทั้งสองตัวเลย อืม กระทืบ กระทืบ ตายซะดี ระเบิด โอ้โห ลดเลื่อนลดไปครึ่งหนึ่งแล้วและเวลาเหลือตั้งเยอะ โอ้โห โนสโคปหมดแล้ว เลื่อนลดไปครึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้ อืม กูมีท่อเหมือนกันด้วยเว้ยโอ้หมดละใช้ปืนได้เหรอ ตอนรู้สึกใช้เปลืองมากเลยตอนเนี้ย กระทืบเลยดักห้ามเกิด อืมยิง โอ้โห โอ้ เอ้ย no scope กระโดดยิง no scope Desert Eagle ยิง หลบหลบหลบหลีก เอ้ยโดดไม่โดดหรอกฉันหลบกระโดดยิงกระโดดยิง Free Fire อุ้ย โอเค ทำไปเพื่อเอาปืนกระสุนที่บ่าย โอเค โอเคกระโดดทำลายทำลาย โอเคคุณผู้บริสุทธิ์รีบไปไกลๆเร็วรีบหนีเถอะกูจะตายแล้ว ไอ้พวกที่มันถือปืนกันมาแล้วมึงกูมึงส่งกูมาแค่คนเดียวคือมึงคิดสภาพไงไอ้คนที่มันรับที่จ้างกูมาเนี่ย หรือกูมาหรือกูเป็นหรือกูอยู่มาคนเดียววะ ไม่รู้เหมือนกันแต่กูนะแต่กูก็ไม่รู้กูจะมาคนเพื่อถล่มมาคนเดียวเพื่อถล่มแก๊งไอ้พวกเชียนี่ทำไมวะ แล้วกูมาคนเดียวเพื่ออะไรวะ กูมาเพื่อตายชัดเลย มึงส่งกูมาแค่คนเดียวเนี่ยนะ กูจะตายแล้ว รีบหนีเร็ว อืมจริง ไม่เกิด เว้ยแล้วไงกู และไอ้พวกนี้มันมีปืนกับคลังอาวุธเยอะชิบหายเลย ผมเมื่อกี้ผมเรียกไอ้พวกไอ้พวกตัวสิไอ้พวกที่มันจะทำฆ่าผมว่าอะไรนะจำไม่ได้ละ ตอนแรกผมเรียกมันว่า เอ้ยเอ้ยคุณจะทำร้ายผู้บริสุทธิ์ไหม ผมเรียกมันว่าอะไรไอ้พวกที่มันจะฆ่าผมอาชญากร เอ้ยผมเปลี่ยนชื่อแล้วผมไม่เรียกมันอาชญากรแล้วดิ ตอนแรกเรียกตอนนี้เรียกว่าอะไรวะ อ๋อไอ้พวกบ้า โอเคไอ้พวกบ้า กูต้องกระจายพวกบ้าเลยให้หมดสินะ คุณผู้บริสุทธิ์มึงก็อย่าเดิน เดินเล่นๆดิ มึงก็น่าจะรู้อยู่ไอ้พวกเชี่ยนี่มันไอ้พวกบ้านี่มันเป็นไง โอเครีบวิ่งไกลสุดเลย โอ้ กูจะตายแล้วตาย อุ้ยยังมีชีวิตเหลืออยู่ ยังรอด โอ้ เอ้ยอย่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์ดิวะ อืม อืม เมื่อไหร่ไม่จะตายสักทีเดีย โอ้โห มึงจะเก่งไปไหนเนี่ย ฝีมืออาหารนี่ไม่ธรรมดาเลย กว่าจะตาย ชนะสักที หนึ่งหมื่น โอเค ซื้อเลยแล้วกัน เริ่มมาเลย ผมแค่ด่านผมก็จะพอแค่ด่านนี้แล้วกันนะ มีปืนเปิดมาก็มีปืนแล้ว อืมตายจ้ะ กว่าจะตาย อืม แต่ละด่านมึงเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้พวกเนี้ย ผมว่ามันเริ่มเก่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ แต่แม่งถืออาวุธมากขึ้นกว่าเดิมแล้วด้วย โอ้ปืนเลยล่ะ นี่ถือมีดแล้วตอนนี้ฟัน ฉับ เอ้ยคมเอ้ยไม่ใช่มีดคมแฝก เอ้ยมึงโดนฟันอันนี้ไม่ขาดได้ไงวะ โคตรโหดเลย นี่ฟันฉับตาย เจอใครไม่ตายก็แปลกแล้ว โอ้โห ชิบหายละเข้าก่อนเลย ใส่ที่ผมเข้าเพราะไม่ใช่หรอกกูฟันไปโดนถังแล้วระเบิดตายแล้วระเบิดตาย ชิบหายละ ระเบิดเด้อ มีซอมบี้ ทำไมถึงมีซอมบี้ตรงนี้ได้วะ เราจะไม่ฆ่าซอมบี้เดี๋ยว ผมแนะนำจะไปฆ่าซอมบี้เลยเสียเวลา โอเค ทำลาย กูโดนยิงไม่หยุดเลย เฮ้ย โอเค เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ โอ้ ถือมีดถือปืนมาเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังจริงจังมากเลยตอนนี้ เออเออเออโอ้ โอ้ยนี่มันความสามารถนี้ดิอีก ไอ้หุ่นยนต์นี่แค่กระโดดพุ่งนี่เอง โอเค ไอ้บริษัทถือปืนเยอะจริงๆเลย มารับตัวไปเถอะ ซื้อเลยซื้อกระสุนเพิ่ม โอ้มึงไม่ตายเลยก็โดนระเบิดโดนถังแก๊สระเบิดไปแค่สักขนาดนั้นอะ โอ้โห ยากจริงเลยตรงลูกตุ่มเนี่ย กูจะเริ่มไม่ติดตลกแล้ว คลายหมด แค่นั้นแหละ ไม่มีเหตุผลทั้งสิ้น อืม หมดแหละ กระสุนหมด กระสุนหมด มีดก็หมด เฮ้ย ของแฝกก็หมด โอเค จบสักที ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงนี้ครับสำหรับเกม เกมนี้ลืมชื่อ ชื่อก็อยู่ ชื่อเกมก็อยู่ใน คลิปนะครับ ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้โมโหแล้ว